อดขายไม่ขึ้นแน่นอน ทีนี้มึงพอที่จะฉลาดกันได้ยังนะ ไม่ใช่พวกกูไม่มีน้ำมันใช้ แต่พวกกูเลือกที่จะใช้นะ เหลือเฟือ ไม่มีแค่ PTT ของมึงนี่คือจิ๊บจ๊อยมากนะ แล้วขนาดแบบตอนเนี้ยคือ PTT นี่ไม่ได้เอาน้ำมันจากประเทศไทยนะ
หลังจากที่พวกเขมรนะครับได้ยกเลิกปั๊ม ปตท. ของไทยในเขมร แล้วก็เปลี่ยนชื่อมาเป็น Peace Petroleum Cambodia เพื่อแสดงถึงความรักชาติของเขมรเนาะ ล่าสุดครับ ปตท. ของไทยครับได้มีการขนย้ายอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงป้ายของ ปตท. นะครับออกจากเขมรทั้งเบิดแล้วครับ ตอนนี้พวกเขมรก็เริ่มขาดแคลนน้ำมันใช้กันแล้วครับ
បងប្អូន នៅខេត្តពោធិ៍សាត់ នៅបឹងខ្នា ស្រុកបាកាន ខេត្តពោធិ៍សាត់ មានបញ្ហារទេះភ្លើង មានបញ្ហាកង់
โอ้โห พี่น้อง ล่าสุดเนาะ บ่าวบอยหนุ่มเขมรออกมาอวดไทยไม่นานทุกคน ถึงกับเนาะ เห็นแบบนี้น้องรัฐยังอึ้งเลยทุกคน ประชาชนชาวเขมรเนาะพี่น้อง ขาดแคลนน้ำมันอย่างหนักเนาะทุกคน มีรถพลิกคว่ำ นั่นก็คือรถไฟที่ส่งน้ำมันหรือว่าส่งน้ำมันไปประเทศกัมพูชานั่นแหละทุกคน พลิกคว่ำเนาะ ทำให้ประชาชนแห่กันทุกคนไปตักเอาน้ำมันทุกคนเพื่อมาใช้ในชีวิตประจำวัน อ้าว บอยเห็นไหม ไหนบอกว่าเนาะ ประชาชนไม่ง้อทุกคน ไม่ขาดแคลนน้ำมัน บอยเห็นไหม ประชาชนบ้านบอยทุกคนถึงขั้นไปตักเอาน้ำมันที่รถมันพลิกคว่ำโดยที่ไม่กลัวเนาะ ว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุอัคคีไฟเกิดขึ้นมา เพราะว่าน้ำมันเป็นแก๊สที่มีวัตถุไวไฟอยู่แล้ว แต่ยังฝ่าฝืนทุกคน อันตรายเพื่อจะไปตักน้ำมันเนาะ นี่แหละสิ่งที่บ่าวบอยบอกว่าเนาะ ไม่ง้อประเทศไทย บ้านตัวเองไม่ขาดแคลนน้ำมัน บอยเห็นไหม ประชาชนเดือดร้อนขนาดไหนเนาะ ซึ่งวันนี้น้องรัฐก็เห็นคลิปเนาะ ที่ประชาชนชาวเขมรทุกคนที่ไปตักเอาน้ำมันเนาะพี่น้อง จากอุบัติเหตุหรือว่ารถพลิกคว่ำทุกคนที่ลำเลียงวัตถุไวไฟหรือว่าน้ำมันนั่นเองทุกคน เพื่อไปเนาะ ส่งให้กับประเทศเขาทุกคน เกิดเหตุไม่คาดคิดเนาะพี่น้อง คว่ำกลางทางเนาะ นี่แหละสิ่งที่บ่าวบอยอวดคนไทยว่าไม่ง้อประเทศไทย แต่ดูเอาไว้นะว่าประชาชนเดือดร้อนขนาดไหนเนาะพี่น้อง มาดูมาชมคลิปวิดีโอด้วยกันเนาะ ก่อนจะไปชมคลิป น้องรัฐกราบทักทายสบายดีพี่ๆ FC ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนำเด้อจ้าพี่น้อง ຊ່ວຍຊ້ຳຄຳສອນของคนกัมพูชาอีหลีพี่น้อง หลังจากที่เนาะแบนน้ำมัน หลังจากที่คนไทยทุกคนถอนหุ้นเนาะจาก ปตท. PTT ในประเทศเขาทุกคน ทำเอาเนาะชาวบ้านขาดแคลนหนักเนาะทุกคน นี่แหละเวรกรรมเนาะ สิ่งที่คิดจะแบนสินค้าไทย แบนน้ำมันไทย สุดท้ายทุกคนต้องเดือดร้อนกันทั้งประเทศเนาะพี่น้อง สิ่งที่จะเกิดในอนาคตเตรียมรอรับให้ดีเนาะทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่านับจากนี้เนาะ น้ำมันจะมีราคาพุ่งสูง และค่าครองชีพจะสูงขึ้น นี่แหละจะทำให้ประเทศบอยวุ่นวายเนาะ ซึ่งวันนี้น้องรัฐจะพาพี่ๆ FC มาดูมาชมคลิปวิดีโอด้วยกันว่าจะเป็นยังไงเนาะพี่น้อง มาดูมาชมพร้อมๆ กันเลยจ้า
អានេះរវល់តិច អូ ច្រើន
គេទិញយកចាក់ចូលស្តានគេនេះឡាននេះ
ដួលហ្មងមកទេមកទី
បានពី
ចូល
ទេ មិនដឹងគេទៅមកមិញលេង មកមិញគេបាត់បាត់ហើយ
អូ
បងប្អូន នៅខេត្តពោធិ៍សាត់ នៅបឹងខ្នា ស្រុកបាកាន ខេត្តពោធិ៍សាត់ មានបញ្ហារទេះភ្លើង មានបញ្ហាកង់ បណ្ដាលឲ្យដួលមកពី ឥឡូវនេះបងប្អូនយើងក៏កំពុងតែ បងប្អូន នៅខេត្តពោធិ៍សាត់ នៅបឹងខ្នា ស្រុកបាកាន ខេត្តពោធិ៍សាត់ មានបញ្ហារទេះភ្លើង មានបញ្ហា កង់ ដើរឲ្យដួលមកពី ឥឡូវ នេះបងប្អូនយើងក៏កំពុងតែ
ໂອ້ໂຫ ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມນຳກັນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ นี่เหรอทุกคนที่บ่าวบอยหนุ่มเขมรบอกว่าขาดน้ำมันประเทศไทยและไม่เดือดร้อน บอยเห็นไหม ประชาชนเดือดร้อนขนาดไหน ขาดแคลนน้ำมันขนาดไหน ถึงขั้นเนาะ ไปตักเอาน้ำมันที่รถพลิกคว่ำ โดยที่ไม่กลัวอันตรายเนาะ ถ้าหากเกิดเนาะ อุบัติเหตุใดๆ อย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างเช่น อัคคีไฟเนาะทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้ำมันมันมีอัคคีไฟอยู่แล้ว ถ้าหากเกิดเนาะ มันระเบิดปึ้มขึ้นมา ประชาชนบอกได้เลยว่าไม่เหลืออะไรแน่นอนเนาะพี่น้อง สิ่งที่บ่าวบอยอวดคนไทยต่างๆ นานา บ่าวบอยรู้ไหมว่าประชาชนเขาเดือดร้อนขนาดไหน เขาขาดแคลนขนาดไหน นี่แหละมันบ่งบอกถึงประเทศที่มีความขาดแคลนทางด้านเศรษฐกิจต่างๆ ซึ่งต่างจากประเทศไทยเนาะ คือประเทศไทยเขามีน้ำมันรองรับเยอะมาก โดยที่ไม่มีข้อขัดแย้งใดๆ เนาะทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าประเทศไทยเขาเป็นประเทศที่ใหญ่และสามารถนำสินค้าออกนอกประเทศหลายอย่าง อย่างเช่นน้ำมันนี่ก็ประเทศไทยเขาส่งออกเนาะ ให้กับประเทศลาวเยอะแยะเนาะ มีปั๊ม ปตท. ในลาว มีทุกสาขา มีทุกแขวง ทุกเมืองเนาะพี่น้อง นี่แหละมันสื่อถึงเนาะ ประเทศที่มีความพัฒนา ประเทศที่ไม่ต้องการความขัดแย้ง ประเทศที่มีความสันติภาพเนาะ สิ่งที่บ่าวบอยเอ่ยขึ้นมาทุกคน หวังจะเอาชนะไทยเนาะ คิดจะแบนสินค้าไทยเนาะ แบนน้ำมันไทยทุกคน นั่นก็คือปั๊ม ปตท. PTT ในประเทศกัมพูชาทุกคน ที่บ่าวบอยหนุ่มเขมรออกมาอวด ออกมาพูดว่าจะแบนสินค้าไทยเนาะ ประเทศไทยเตรียมถอนตัวหรือว่าถอนหุ้นจากปั๊ม ปตท. PTT ในประเทศเขมรเนาะทุกคน เอาละเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องรัฐก็พาพี่ๆ FC มาดูมาชมทุกคน ประชาชนชาวเขมรเดือดร้อนกันไปแถวๆ ทุกคน นี่แหละเนาะ ซวยซ้ำกรรมซ้อน คิดจะแบนสินค้าไทยทุกคน แต่ก็ไปไม่รอดเนาะทุกคน ต้องง้อประเทศไทยอยู่ดีเนาะพี่น้อง ສຳລັບຄລິບນີ້ນ້ອງລັດຂອບຄຸນຂອບໃຈພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ້ຈ້າ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບນ້ອງລັດເນາະ. ຝາກພີ່ໆ FC ກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການທຳຄລິບຕໍ່ໆໄປເດີ້ຈ້າ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ.